พระวาจาประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด วันพุธรับเถ้า บทอ่าน จากหนังสือประกาศกโยเอล องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า ท่านทั้งหลายจงกลับมาหาเรา ด้วยสุดจิตสุดใจเถิด จงจำศีลอดอาหาร ร่ำไห้ และไว้ทุกข์คร่ำครวญ จงฉีกใจของท่าน มิใช่ฉีกเสื้อผ้า จงกลับมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของท่าน เพราะพระองค์ทรงเมตตาและกรุณา ไม่ทรงโกรธง่าย ทรงเปี่ยมด้วยความรักมั่นคง ทรงสงสาร และไม่ทรงลงโทษ บทอ่าน จากจดหมายของนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโครินธ์ฉบับที่สอง พี่น้อง ดังนั้นเราจึงเป็นทูตแทนพระคริสตเจ้า ประหนึ่งว่าพระเจ้าทรงใช้เราให้เชิญชวนท่านทั้งหลาย เราจึงขอร้องแทนพระคริสตเจ้าว่า จงยอมคืนดีกับพระเจ้าเถิด เพราะเห็นแก่เรา พระเจ้าจึงทรงทำให้พระองค์ ผู้ไม่รู้จักบาปเป็นผู้รับบาป เพื่อว่าในพระองค์เราจะได้กลายเป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้า ในฐานะผู้ร่วมงานของพระเจ้า เราขอร้องท่านทั้งหลาย อย่าเพียงแต่รับพระหรรษทานของพระองค์ไว้ โดยไม่เกิดผล พระองค์ตรัสว่า ในเวลาที่เหมาะสม เราได้รับฟังท่าน และในวันแห่งความรอดพ้น เราได้ช่วยเหลือท่าน ขณะนี้คือเวลาที่เหมาะสม ขณะนี้คือวันแห่งความรอดพ้น พระวรสารบุญมัทธิว เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า จงระวัง อย่าปฏิบัติศาสนกิจของท่านต่อหน้ามนุษย์ เพื่ออวดคนอื่น มิฉะนั้น ท่านจะไม่ได้รับบำเหน็จจากพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ ดังนั้นเมื่อท่านให้ทาน จงอย่าเป่าแตรข้างหน้าท่าน เหมือนที่บรรดาคนหน้าซื่อใจคด มักทำในศาลาธรรมและตามถนน เพื่อจะได้รับคำสรรเสริญจากมนุษย์ เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า เขาได้รับบำเหน็จของเขาแล้ว ส่วนท่านเมื่อให้ทาน อย่าให้มือซ้ายของท่านรู้ว่า มือขวากำลังทำสิ่งใด เพื่อทานของท่านจะได้เป็นทานที่ไม่เปิดเผย แล้วพระบิดาของท่าน ผู้ทรงหยั่งรู้ทุกสิ่ง จะประทานบำเหน็จให้ท่าน เมื่อท่านอธิษฐานภาวนา จงอย่าเป็นเหมือนบรรดาคนหน้าซื่อใจคด เขาชอบยืนอธิษฐานภาวนาในศาลาธรรม และตามมุมลาน เพื่อให้ใครๆเห็น เราบอกความจริงแก่ท่านว่า เขาได้รับบำเหน็จของเขาแล้ว ส่วนท่าน เมื่ออธิษฐานภาวนา จงเข้าไปในห้องส่วนตัว ปิดประตู อธิษฐานต่อพระบิดาของท่าน ผู้สถิตทั่วทุกแห่ง แล้วพระบิดาของท่าน ผู้ทรงหยั่งรู้ทุกสิ่ง จะประทานบำเหน็จให้ท่าน ข้อคิด เรามาถึงเทศกาลมหาพรตอีกครั้งหนึ่ง เป็นเวลาที่มีคุณค่า เป็นเวลาแห่งความรอด ทุกๆวันเราใช้เวลาส่วนมากไปกับการแต่งหน้าตา แต่งตัว จัดแจงข้าวของภายนอก แต่เรามีเวลาน้อยนิด เพื่อแต่งให้ชีวิตจิตวิญญาณของเราสวยงามต่อหน้าพระเจ้า ซามูเอลฉบับที่หนึ่ง บอกว่า อย่าสนใจมองแต่รูปร่างหน้าตา พระยาเวห์ไม่ทรงมองอย่างมนุษย์มอง มนุษย์มองแต่รูปร่างภายนอก แต่พระยาเวห์ทรงมองจิตใจ ในมหาพรต ขอเชิญพี่น้องคริสตชนทุกอายุขัย ได้ใช้เวลาส่วนหนึ่งทุกวัน เพื่อเป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสตเจ้าในการภาวนา การร่วมบูชามิสซา การรำพึง การอ่านพระคัมภีร์ การเฝ้าศีลมหาสนิท และทำกิจการเมตตากรุณา ขอพระเจ้าอวยพรแด่พี่น้องทุกคน ให้ใช้เวลาในมหาพรต สี่สิบ วันอย่างดี เพื่อจะได้ฉลองการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้า ด้วยความยินดี ยิ่งอยู่กับพระเจ้า เรายิ่งจะพบว่าพระเจ้านั้นขาดมิได้ ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบเอ็ด